รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone, welcome to the exciting battlefield in English Battle. สวัสดีค่ะ มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
และสวัสดีครับผมตูนวรัตน์ครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์ รายการแข่งขันอันร้อนแรงที่นอกจากจะได้สนุกสนานกับความท้าทายของเกมการแข่งขันแล้วเนี่ย
ยังได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยล่ะค่ะ
โหแล้วตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วตอนนี้ฝ่ายแดงคุณออมนำฝ่ายน้ำเงินคุณออนอยู่สองต่อหนึ่งเกม
อืม อืม
โจทย์ของเราจะเข้มข้นและพิเศษยิ่งขึ้นไปอีกในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ในแมตช์นี้นะคะ แอบบอกใบ้นิดนึงค่ะว่าโจทย์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการคิดเลขค่ะพี่ตูน
คิดเลขและมีภาษาอังกฤษด้วย
มีภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่คิดเลขได้ไวอย่างเดียวนะคะ จะต้องใช้ทักษะการฟังแล้วก็ทักษะการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษถึงจะผ่านโจทย์นี้ไปได้ค่ะพี่ตูน
เขาเตรียมเก็บของกลับบ้านแล้วเนี่ย
นั่นนะสิคะจะไหวไหมเอ่ยคะเนี่ย
<laughs> ดูแบบแววตาท้อใจกันมากเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับผู้เข้าแข่งขันของเรากันเลยวันนี้ผู้เข้าแข่งขันดูจะเกรงและกดดันเป็นพิเศษเพราะรู้ว่าเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ
นั่นนะสิคะ งั้นไหนๆแล้วขอลองถามทั้งคู่สักนิดค่ะว่าตอนเด็กๆเนี่ยชอบวิชาคณิตศาสตร์กันไหมคะ
ก็พอได้นะคะเฉยๆแต่ว่าเกรดไม่ค่อยดีค่ะ
อ่าแต่ว่าไม่ได้เกลียดอะไรนะฮะ
อืม
ทีนี้น้องออนล่ะครับชอบตัวเลขชอบคณิตศาสตร์ไหมครับ
ที่สุดค่ะ
ชอบที่สุด
ที่สุดของความไม่ชอบอะค่ะ
<laughs> วันนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะไหวไหมแล้วมีแบบแอบกังวลแอบหวั่นใจอะไรไหมกับโจทย์ในวันนี้ครับ
หวั่นใจหวั่นใจตรงที่มันเป็นเลขคณิตศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
ก็หวั่นใจค่ะหวั่นใจตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านเลยค่ะวันนี้รู้สึกลางไม่ค่อยดี
โอ้ตาย เอ๊ะพี่ตูนคะทำไมวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราดูไม่ได้พกความมั่นใจมาเลยสักคนคะเนี่ย
อืม อาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็ได้ใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวลองค่อยๆฟังไป
อ่า ได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าโจทย์กันนะคะ คุณผู้ชมย้ำสักนิดนึงนะคะว่าโจทย์ของเราวันนี้ที่จะได้ยินเนี่ยค่ะ เราจะให้คิดตามลำดับของข้อมูลที่ได้ยินนะคะ เราจะไม่ได้อ้างอิงตามหลักที่ถูกต้องของการคิดคณิตศาสตร์เนาะแบบ
คืองี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหลักคณิตศาสตร์เนี่ยบางทีมันจะมีอ่ะอันนี้อยู่ในวงเล็บอันหลังอยู่ในวงเล็บแล้วมาคูณมาบวกอะไรกันแต่เราคิดตามลำดับเลยเช่น
วงเล็บอืม อืม
ตัวเลขที่หนึ่งลบสองบวกสามคูณสี่แล้วหาผลลัพธ์มา
ใช่ค่ะ ทำไปตามลำดับเลยค่ะ ซึ่งแบบนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ทำการค้าขายคิดไปเป็นก้อนๆเลยแบบนี้นะคะ
ครับ อืมแล้วเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจโจทย์ของเราด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์กันครับ
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน วันนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องรับฟังโจทย์คณิตศาสตร์ในภาษาอังกฤษ และคำนวณออกมาให้ถูกต้องภายในเวลาที่กำหนดทั้งหมด หก ข้อ หก คะแนน โจทย์มีดังนี้ Number one three plus twenty-six plus thirteen.
เริ่มที่ข้อหนึ่งกันนะคะ three plus twenty-six plus thirteen นะคะ ก็คือ สาม บวก ยี่สิบหก บวก สิบสาม นะคะ plus เนี่ย แปลว่าบวกนะคะ
ข้อนี้ง่ายนะฮะ ยังไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ตัวเลขก็แค่สองหลักกับหนึ่งหลักเท่านั้นเอง
แต่ข้อแรกนี่ผู้เข้าแข่งขันของเราก็ดูจะแหมดูความมั่นใจน้อยกว่าทุกๆครั้งนะคะพี่ตูน
อืมเพราะต้องใช้แยกประสาทหลายส่วน ทั้งการฟัง
อืม
การกดเครื่องคิดเลข แล้วก็การเขียนด้วย แล้วต้องไม่ให้กดผิดด้วยนะ
อืม
กดผิดเนี่ยตัวเลขก็จะผิดเลย
พลาดไปนิดเดียวคลาดเคลื่อนเลยนะคะ
อ่ะไปที่ข้อสองกันเลยครับ
Number two, fifty-four minus twenty-two minus two.
ข้อที่สองนะคะ fifty-four minus twenty-two minus two นะคะ ก็คือ ห้าสิบสี่ ลบ ยี่สิบสอง ลบ สอง นะคะ แหมบอสของเรายังใจดีนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการผสมเครื่องหมายอะไร
อืม
บวกก็บวกหมดเลย ลบก็ลบหมดเลย minus แปลว่าลบนะคะ คุณผู้ชม
ครับ plus บวก minus ลบนะฮะเพราะนั้น
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ลบ ยี่สิบสอง ลบ สอง ได้เท่าไหร่ ถ้าคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปที่ข้อสามกันต่อเลยครับ
Number three, one hundred thirty-four minus twenty minus three plus seventeen.
ไปกันต่อนะคะ ข้อที่สามค่ะ one hundred thirty-four minus twenty minus three plus seventeen นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลบ ยี่สิบ ลบ สาม บวกด้วย สิบเจ็ด ค่ะ มาแล้วนะคะ การผสมเครื่องหมายทั้งสองอย่างนะคะ ตอนนี้มีทั้ง plus บวกนะคะ แล้วก็มีทั้ง minus ลบค่ะ
แล้วก็ถ้าสังเกตตัวเลขเนี่ยเริ่มจะเป็นสามหน่วยแล้วนะฮะ
อ่า เป็นเริ่มเข้าสู่หลักร้อยแล้วนะคะ
ครับ เริ่มที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เป็นตัวตั้งนะครับ เอาละครับ โจทย์ข้อต่อไปจะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นนะฮะ ไปที่ข้อ สี่ ครับ
Number four. Three times eleven times three divided by three.
ข้อที่สี่นะคะ three times eleven times three divided by three นะคะ ก็คือ สาม คูณด้วย สิบเอ็ด คูณด้วย สาม และหารด้วย สาม นะคะ คำศัพท์นะคะ มีคำว่า times times ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเวลานะคะ แต่จะแปลว่าเครื่องหมายคูณนั่นเองค่ะ เครื่องหมายคูณเนี่ย นอกจากคำว่า times แล้วนะคะ เรายังมีอีกคำคือคำว่า multiply นะคะ multiply นะคะ
อื ม
อีกคำหนึ่งค่ะ เครื่องหมายที่ปรากฏมานะคะ คือคำว่า divide divide นะคะ แปลว่าหาร เราก็จะใช้คำว่า divided by ค่ะ ก็คือหารด้วย
ครับ divided ก็ลงท้ายด้วย
นั่นเองนะคะ
ed นะฮะส่วน
ใช่ค่ะ
three times นี่คือ สาม เป็นตัวตั้งและคูณไม่ใช่หมายถึง สาม เวลาสามครั้ง
ไม่ใช่สามเวลาค่ะ เป็นการคูณนะคะ
ข้อที่ ห้า จะยิ่งซับซ้อนไปกว่านั้นครับ เพราะเลขเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ไปกันเลยครับ
Number five. One thousand twenty-four plus twenty thousand two hundred fourteen minus two hundred thirty-eight.
โอ้โห ตัวเลข <laughs> อยู่ดีๆก็ก้าวกระโดดเข้าหลักพันเลยนะคะ
ปวดหัว
ไปดูข้อที่ห้ากันค่ะ one thousand twenty-four หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะ plus twenty thousand two hundred fourteen นะคะ ก็คือบวกด้วย สองหมื่นสองร้อยสิบสี่ นะคะ และ minus two hundred thirty-eight นะคะ ก็คือลบด้วย สองร้อยสามสิบแปด ค่ะ แหมพี่ตูนคะ มาเรียนแค่ฟังนี่ปวดหัวแทนผู้เข้าแข่งขันของเราแล้วนะคะเนี่ย
โอ้ ดีที่คุณผู้ชมทางบ้านมีซับให้นะฮะ คือข้อสี่เนี่ยยังเป็นเลขหน่วยกับหลักสิบอยู่เลย นี่ทะลุหลักพันหลักหมื่นมาแล้วนะครับ
อื้อหือผู้เข้าแข่งขันของเราตอนนี้นิ่งไปแล้วนะคะ โอ้โห คุณออนกดเครื่องคิดเลขรัวเลยค่ะพี่ตูน
อืมกดอย่างกับแป้นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ ทีนี้ข้อสุดท้ายตั้งสติให้ดีแล้วไปฟังพร้อมๆกันครับ
Number six. Two hundred twenty-six thousand divided by two minus eight thousand times two.
โอ้โห
อื้อหือ ไหวไหมคะเนี่ย ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนของเรานะคะ ข้อที่หกค่ะ two hundred twenty-six thousand นะคะ ก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ divided by two ก็คือหารด้วย สอง นะคะ จากนั้นค่ะ minus eight thousand times two ก็คือให้ลบด้วย แปดพัน และคูณด้วย สอง นะคะ
อื้อหือ
ย้ำอีกทีนะคะ เราคิดกันตามลำดับการได้ยินเลยนะคะ ไม่ต้องทำเป็นวงเล็บอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ได้ยินอันไหนมาก่อนคิดตามนั้นได้เลยค่ะ
ออนกดไหมกดไหมคุณผู้ชมฮะเสี้ยวนาทีนี้น่าสนใจมากนะครับคือมุมน้ำเงินคุณออนเนี่ยตั้งใจจะหันไปกดอยู่แล้วแต่กระดาษหล่น
เสียจังหวะเลยค่ะ
กระดาษหล่นแล้วไม่ยอมกดต่อหยุดขึ้นมาเก็บก่อนนะฮะจังหวะนั้นเนี่ยมุมแดงคุณออมก็เลยเข้าไปกดไฟได้ก่อนถือว่าได้เป็นฝ่ายกดก่อนนะครับ
อืม อย่างนี้ก็ต้องไปดูความถูกต้องกันแล้วล่ะค่ะพี่ตูนว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้างั้นไปในสตูดิโอพร้อมๆกันเลยครับได้เวลามาตรวจคำตอบกันครับวันนี้จะเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์นะฮะจริงๆหนึ่งกับสองเนี่ยมันถูกแต่มันตอบสลับกันน่ะข้อหนึ่งเนี่ยต้องเป็นสี่สิบสองและข้อสองต้องเป็นสามสิบนะครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ฮะ
เฮ้ย ค่ะ อ๋อน่าจะเขียนแบบเลขที่หลังมันคิดเหมือนแบบว่าคิดเขียนอันนี้ไว้ก่อนแล้วก็แบบเขียนเลขสลับอะค่ะเขียนเลขข้อสลับกัน
คุณออนเขียนคำตอบมาทั้งหมด ห้า ข้อ ซึ่งเธอดันเขียนข้อที่ หนึ่ง และข้อที่ สอง สลับกัน ทำให้ถูกไปเพียง สาม ข้อจากทั้งหมด หก ข้อ
ข้อหกหายไปไหนครับน้องอ่อนครับ
ข้อหกอันจับตัวเลขอันแรกไม่ทันมันก็เลยหลุดหมดเลยค่ะ
อีอันที่ทำหล่นตอนจะหันไปกด
ใช่ใช่
คือข้อหกนี่เอง
ค่ะคิดไม่ทันแล้วก็แบบมันร่วงแล้วก็เลยแบบ
แล้วมันยังตามมารังควานให้กดไฟไม่ทันด้วย
ถูก
น่าจะทิ้งมันไปตอนนั้น
เฮ้ยค่ะ
โอ้ยดังนั้นได้ไปอยู่ที่สามคะแนน
เรามาดูคะแนนทางฝั่งสีแดงกันบ้างค่ะ คุณออมคะ เรียงลำดับยังไงคะเนี่ยไหนข้อหนึ่งเอ่ย
คุณออมฝั่งสีแดงตอบมาทั้งหมด หก ข้อ เราไปลุ้นกันว่าจะถูกกี่ข้อ
ข้อที่หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องต้องเป็น สี่สิบสอง สี่สิบสองถูกต้องนะคะ
มีค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองค่ะจะต้องตอบว่า สามสิบ
อ่าถูกค่ะ
ถูกค่ะได้ไปสองคะแนนแล้วนะคะ ข้อที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ยังถูกนะคะ
นี่ค่ะ
สามคะแนนแล้วนะคะ คุณออม
มาแล้วค่ะ
ไปดูข้อที่สี่กันนะคะ ข้อที่สี่คุณออมตอบว่าอะไรคะ
สามค่ะ
คำตอบของเรามีสามค่ะ
มั่นใจ
แต่ว่า สามสิบสามค่ะคุณออม
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ได้คะแนนไปนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ข้อต่อไปค่ะ คำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน คุณออมตอบว่ายังไงนะคะ
อ่ะสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกค่ะ
สองหมื่นหนึ่งพัน เอ๊ะ มีแถมเราให้หรือเปล่านะคะ
เศษมาจากไหนเยอะแยะหักหักสองคะแนนหักสอง
เราใจดี
อุ้ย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 ไม่หักสองคะแนนค่ะ
คะแนน
แค่ไม่ให้คะแนนเฉยๆนะคะ แบบแถมมาซะเยอะเลยนะ
เราใจดีแถมให้ไม่ได้เหรอคะอ๋อ
ไม่ได้ค่ะแถมมาซะซะเยอะเลยนะคะ
<laughs>
ข้อนี้ยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ
และข้อสุดท้ายค่ะคำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็น
ค่ะ
สองแสนหกหมื่น
โอ
นะคะ
้
อันนี้คุณออมตอบ
นี่ก็แถมอีกแล้วค่ะเป็นคนใจดี
โอ้โห อันนี้แถมไปไกลเลยนะคะแถมเป็นแสนเลยเพราะฉะนั้นนะคะ
อ๋อเหรอคะ อืมอืมอืม
สามข้อหลังยังไม่ได้คะแนนสรุปแล้ว
อ๋อค่ะ
คุณออมได้ไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สามอ้าว
ค่ะ
ได้ไป สาม คะแนนค่ะคุณผู้ชม เท่ากับฝ่ายสีน้ำเงิน แต่ว่าเมื่อตะกี้นะคะ เรามีการตบไฟที่เร็วกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ชนะเป็นสีแดงคุณออมค่ะ
อืม
โชคยังเข้าข้างคุณออมฝั่งสีแดง แม้จะได้คะแนนเท่ากัน แต่กดไฟก่อนจึงได้รับชัยชนะไปในเกมนี้
ผมเสียดายแทนผู้แข่งขันฝั่งผมจริง
นั่นนะสิคะ
ค่ะ
นิดเดียวเอง
ๆแต่ทั้งนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะตามทัน เพราะการแข่งขันมีทั้งหมด หก แมตช์นะฮะในรอบนี้ ตอนนี้
ใช่
สามต่อหนึ่ง ยังมีสิทธิ์ สามต่อสาม ได้
อืม
นะครับ กลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมมา
ได้เลยค่ะ
ในครั้งหน้า
รีบตามมาค่ะ ทันอยู่ค่ะ
แล้วมาลุยกันต่อ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆครับน้องออนคร
ขอบคุณค่
ขอบ
ขอบั
บ
คุณค่ะ
คุณคุณออมด้วย
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะ
มาดูเกร็ดความรู้ของเราในวันนี้กันค่ะ คำแรกนะคะ อุปกรณ์ที่ผู้เข้าแข่งขันของเราใช้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือ calculator calculator แปลว่าเครื่องคิดเลขค่ะ
เครื่องคิดเลข
คำต่อไปนะคะ คำว่า odd number odd number แปลว่าเลขคี่ค่ะ เลขคี่ก็คือเลข หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แบบนี้นะคะ
อืมไล่เรียงไปเลยอย่างนี้ odd day เป็นวันคู่วันคี่อย่างนั้นได้ไหม
วันคู่วันคี่ได้เหมือนกันค่ะ
อ่า
ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำว่า even number even number แปลว่าเลขคู่ค่ะ เลขสอง เลขสี่ เลขหก
และทั้งหมดคือ English Battle ในวันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการชมรายการของเราย้อนหลังคลิกได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะฮะ ส่วนครั้งหน้าการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ออนมุมน้ำเงินจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ หรือว่าออมมุมแดงจะชนะไปแบบเบ็ดเสร็จ มาลุ้นกันต่อนะครับ
อืม
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับเราสองคน ตูนวรัตน์และมาเรียนลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
Bye guys, see you next time.
สำหรับบางคนอาจจะมองว่าภาษาอังกฤษไม่สำคัญนะคะ แต่สำหรับออนออนคิดว่าภาษาอังกฤษทำให้โลกของเรากว้างขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำงาน หลาย ๆ อย่าง